คืบหน้าคดีน้องชมพู่ล่าสุด มัดรวมหลักฐานเด็ดคดีน้องชมพู่ มัดรวมหลักฐานเด็ดงานนี้เพื่อนำไปสู่การหาตัวคนร้าย คดีน้องชมพู่มีอะไรที่น่าสงสัยกันบ้างไปดูกันเลย กระสอบปุ๋ยข้อมูลการสืบสวนตำรวจคาดว่าคนร้ายอาจจะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วนำร่างใส่ในถุงปุ๋ย แบกสะพายบ่าขึ้นภูเหล็กไฟ เพื่ออำพรางคดีเนื่องจากพบกระสอบปุ๋ยตกอยู่ไม่ไกลจากศพ ขนสุนัข จากรายงานการตรวจดีเอ็นเอในร่างกายพบขนสุนัขจำนวนหนึ่ง เป็นขนของเจ้าซูโม่ สุนัขบ้านน้าต่าย น้าน้องชมพู่ซึ่งสอดคล้องกับคำให้การของพี่สาวว่า วันเกิดเหตุวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมน้องชมพู่เล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าต่ายกับเจ้าซูโม่ เส้นผมพบอยู่ใกล้ศพทั้งหมด สี่ จุด โดยจำนวนนั้นพบเส้นผมที่ใต้ศีรษะของน้องชมพู่ด้วย ซึ่งผลตรวจอย่างไม่เป็นทางการยืนยันว่าไม่ใช่เส้นผมของน้องชมพู่ เส้นขนของบุคคลที่มีดีเอ็นเอเดียวกันกับน้องชมพู่ ตำรวจรายงานว่าพบหลักฐานเป็นเส้นขนที่มีลักษณะหงิกงอ และมีดีเอ็นเอของน้องชมพู่อยู่ด้วย แต่เส้นขนนี้จากทางกายภาพไม่ใช่ของน้องชมพู่ ซึ่งต้องตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดว่าเป็นของใคร รถแบ็คโฮ รถของเล่นสีส้มตกอยู่ในโขดหินห่างจากจุดที่พบศพประมาณ สองร้อยสามสิบ เมตร ทิ้งไว้ในพงหญ้า ตำรวจเก็บไปตรวจหาดีเอ็นเอแฝง เครื่องแต่งกาย รองเท้าสีฟ้าพบวางอยู่ใต้โขดหินห่างจากศพประมาณ สิบห้า เมตร กางเกง พบใต้ซอกหิน ห่างจากรองเท้าประมาณ ห้าถึงหก เมตร หลักฐานที่ยังหาไม่พบคือ เสื้อกล้ามสีขาวลายมิกกี้เมาส์ เชื่อว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่อาจจะเชื่อมโยงถึงคนร้ายได้ ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ ตำรวจบุกบ้านลุงพล เก็บหลักฐานหา ดี เอ็น เอ คดีน้องชมพู่ เจ้าตัวลั่นไม่เข้าใจ ทำไมเจ้าหน้าที่มาหาแต่ตน สำหรับความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ ที่เสียชีวิตปริศนาและพบเป็นศพ อยู่ใกล้โขดหินบนภูเหล็กไฟ บ้านกกอก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เวลาผ่านมากว่าหนึ่งเดือนแล้ว คดีนี้ก็ยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายได้ ท่ามกลางกระแสข่าว การวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ซึ่งนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ตกเป็นผู้ต้องสงสัย โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนพร้อมกับนายเสริมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านญาติทางแม่น้องชมพู่ได้ร่วมเดินทางไปที่บ้านลุงชัยพลวิภาเพื่อหาสิ่งของทางนิติวิทยาศาสตร์ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่นายชัยพลวิภาลุงน้องชมพู่ได้เปิดเผยว่าช่วงนี้ไม่เข้าใจเหตุใดเจ้าหน้าที่เข้ามาหาแต่เราวันนี้นับเป็นครั้งที่สองแล้วที่มาตรวจสอบมาหาถึงที่บ้านก่อนหน้านี้ก็ล้อมผ้าตรวจสอบหมดบ้านทั้งรถยนต์ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้ารอบบ้านซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเราไม่ได้เป็นผู้กระทำอะไรซึ่งในวันนี้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาหาพร้อมกับได้นำวัตถุไปตรวจสอบหลายอย่างประกอบด้วยถุงกระสอบป่านใส่ปุ๋ยต้นไม้ที่เราเรียกกันว่าถุงปุ๋ยซึ่งส่วนใหญ่ก็มีการทุกหลังคาเรือนและยังมีถุงมือที่ใส่ในเวลาทำงานเพื่อนำไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ อะไรสักอย่างพร้อมกับขอดูมีดวัสดุที่ใช้ในกิจกรรมสวนยางทั้งมีดที่ใช้ประจำไม่เว้นแม้แต่สุนัขที่เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านยังถูกถอนขนเอาไปตรวจสอบหาหลักฐานด้วยโดยลุงบอกกับนักข่าวว่าครั้งแรกถูกตำรวจมาล้อมรอบบ้านก็ตกใจอยู่แต่หลังจากนั้นก็เฉยๆเขาจะมาถามอะไรหรือตรวจสอบอะไรที่บ้านเราร้องขอสิ่งของที่คิดซึ่งว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีซึ่งเราก็ไม่ได้คัดค้านเจ้าหน้าที่อยากได้อะไรก็เอาไปเพื่อเหตุการณ์และคดีน้องชมพู่จะได้กระจ่างเพราะเราไม่ได้เป็นคนทำอยู่แล้วจึงไม่ได้กลัวอะไรที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็ให้ผมพาขึ้นไปตรวจสอบหาหลักฐานอยู่ทุกวันส่วนเสื้อผ้าที่พ่อแม่น้องชมพู่ฝากกระเป๋าใส่เสื้อผ้าขึ้นไปทั้งหมดบอกว่าฝากไปให้น้องชมพู่ซึ่งกระเป๋าเป้ที่ใส่เสื้อผ้าน้องชมพู่ก็สะพายอยู่บนหลังผมตลอดดังนั้นน้ำเหงื่อในตัวผมก็จะเปียกชุ่มจึงเกรงว่า ดี เอ็น เอ ในตัวผมน่าจะติดไปที่เสื้อผ้าน้องชมพู่แน่ๆ เรื่องนี้จึงเป็นอีกเหตุที่สร้างความกังวลให้กับครอบครัวเราที่เกี่ยวข้องกับ ดี เอ็น เอ ขณะที่พลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุพรรณเภสัชอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีนั้นเป็นชุดที่เก่งที่สุดแต่ยังหาหลักฐานคนร้ายไม่ได้กลั้นลุงชมพู่ร่ำไห้กราบแม่กอดลูกเมียสุดท้อลั่นอะไรจะเกิดก็ให้เกิดลุงพลหรือนายชัยพลลุงของน้องชมพู่ที่ถูกจับตาเป็นผู้ต้องสงสัยเรื่องหมายจับจากผล ดี เอ็น เอ ที่ตัวเองอยู่ใกล้ศพหลานเพราะเป็นคนนำเสื้อผ้าให้เจ้าหน้าที่ไปปิดร่างหลานครั้งแรกที่เจอศพล่าสุดลุงพลได้เดินทางไปหาแม่หรือคุณยายพาน้ำตาคลอเผยว่าช่วงนี้กินข้าวไม่ค่อยได้ยืนยันด้วยนิสัยลูกชายไม่ใช่คนร้ายชมพู่ก็เคยมาที่บ้านยายตั้งแต่เล็กๆลุงก็รักหลาน ล่าสุดวันที่ สิบหก มิถุนายน ทางทีมข่าวได้เดินทางมาพร้อมกับนายชัยพลวิภาพและนางสมพรหลาโพ ลุงกับป้าของน้องชมพู่ พร้อมด้วยน้องน้ำมนต์และน้องโอมลูกชายสองคน เดินทางมาที่อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เพื่อเดินทางมาบ้านเกิดของลุงชัยพล เพื่อกราบมารดา เนื่องจากหลังเป็นข่าวถึงกับกินข้าวไม่ได้ ทีมข่าวได้เดินทางมาถึงที่บ้านของนางพาวิภามารดาของลุงชัยพล ซึ่งมีการเจอกันเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ได้ร่วมรับประทานอาหารกัน โดยชาวบ้านและญาติๆที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกว่าสิบคน เมื่อทราบข่าวลุงชัยพล ได้เดินทางกลับมา ก็เดินทางมาหาที่บ้าน เพื่อให้กำลังใจกัน ในจังหวะที่มีการรับประทานอาหารก็มีการพูดคุยกันตามประสาแม่ลูก โดยลุงชัยพลมีการเข้าไปติดกระดุมเสื้อให้กับแม่ เนื่องจากกลัวภาพของแม่จะไม่เรียบร้อย ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางพาวิภามารดาลุงพล ระบุว่าตนได้ติดตามข่าวของลูกชาย ยอมรับว่าเครียด เห็นข่าวก็ห่วงและสงสารลูก ส่วนตัวได้โทรศัพท์พูดคุยกับลูกอยู่ตลอด ยอมรับว่ากินข้าวไม่ค่อยจะได้ในช่วงที่เป็นข่าว โดยเฉพาะลูกชายที่ถูกเพ่งเล็งอย่างไรก็ตาม ตนยืนยันได้ว่าลูกชายคนนี้ไม่ได้ก่อเหตุ ลูกไม่ใช่คนร้าย น้องชมพู่ก็เคยมาที่บ้านตน มานอนบ้านตนตั้งแต่น้องชมพู่ยังเล็กมาก ซึ่งลูกชายตนก็รักน้องชมพู่ไม่มีทางไปทำร้ายได้ เพราะลูกชายไม่เคยมีประวัติจะไปทำร้ายใคร ตอนที่ยังเล็กก็เป็นเด็กดี และไม่สร้างปัญหาให้กับครอบครัว ทีมข่าวได้สอบถามนางวิเชียรโทสวนจิต ญาติลุงชัยพล ซึ่งอยู่บ้านหลังติดกันเปิดเผยว่า ตนไม่ทราบว่าวันนี้ลุงชัยพลจะมาที่บ้าน เมื่อทราบข่าวจึงเดินทางมาให้กำลังใจ ตนเห็นลุงชัยพลมาตั้งแต่ยังเด็กๆ ก็ไม่เคยจะมีปัญหาและเป็นคนดี ส่วนตัวได้คุยกับแม่ของลุงชัยพลอยู่บ่อยๆ หลังลูกชายตกเป็นผู้ต้องสงสัย ซึ่งหากถูกจับจริง ตนมั่นใจว่าเป็นแพะแน่นอน หลังจากนั้นลุงชัยพลได้เข้าไปคุกเข่าต่อหน้านางพา ซึ่งนั่งอยู่กับพื้นหน้าบ้าน จากนั้นได้ก้มลงกราบที่ตัก โดยแม่ลุงชัยพลก็ให้กำลังใจ ขอให้เข้มแข็ง ให้พูดน้อยๆ เพราะคนดีกลายเป็นคนชั่วก็มีมาก ซึ่งนางพาใช้มือลูบหัวลูกชายก่อนจะกอดกัน ซึ่งจังหวะนี้ทั้งคู่ก็น้ำตาไหลออกมา โดยลุงชัยพลบอกให้แม่เข้มแข็ง จากนั้นนางพาได้พาลูกชายไปที่ศาลหลักบ้าน นำขันห้าธูปเทียน จุดและกราบที่ศาลหลักบ้าน โดยขอให้ปกปักรักษาลุงชัยพลให้ผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ ลุงพลและป้าแตนให้สัมภาษณ์หลังจากทำพิธีเสร็จ โดยมีการเอาลูกๆสองคนมาโอบเอวเอาไว้ ซึ่งช่วงนี้ก็น้ำตาคลอเบ้า ระบุว่าตนตั้งใจเดินทางมาหาแม่นานแล้ว แต่ไม่กล้าไป เพราะกลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะกล่าวหาว่าตนออกนอกพื้นที่ จนถึงวันนี้ตัดสินใจเดินทางมา ส่วนตัวรู้สึกสบายใจมากขึ้น หากหลังจากนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องปล่อยให้เกิด ตนพร้อมจะสู้เพื่อความบริสุทธิ์ของตัวเอง และยังยืนยันคำเดิมว่าตนบริสุทธิ์ นางสมพรระบุว่าถึงแม้บ้านของตนจะอยู่ออกไปนอกบ้าน แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่น้อง ยังไปมาหาสู่กัน เพราะขณะน้องชมพู่ยังมีชีวิต ตนก็ยังเลี้ยงหลาน หลังจากนี้อะไรจะเกิดก็ต้องให้เกิด เพราะเราบริสุทธิ์ใจ ทั้งการกระทำและความรู้สึก หลังจากนั้นลูกชายของลุงชัยพล ก็ก็ได้โอบกอดลุงชัยพลไปที่รถ โดยมีช่วงหนึ่งที่ลูกชายให้กำลังใจว่าสู้ๆนะครับ